กดติดตาม YouTube สองพันยี่สิบ Entertainment วันนี้ลุ้นรับไดร์เป่าผม Dyson Supersonic มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับเราเรียกว่างูสามัญประจำบ้าน
งู
งูสามัญประจำบ้าน
พูดยังไงยา
ครับ
เจอบ่อย
เออ
เนื่องจากว่าเราพบได้บ่อยมากตามบ้าน
อืม
นะครับที่อยู่อาศัยก็อยู่ตามบนฝ้า
ใช่
หรือตามต้นไม้
ใช่
บางคนเขาก็คิดว่าเป็นงูที่กินตับตุ๊กแก
อืม
เป็นงูชนิดนี้เลย
งูเขียว
ใช่เขียวพระอินทร์
ครับนี่คืองูเขียวพระอินทร์
อ่า
งูเขียวพระอินทร์
พระอินทร์ครับผม
ใช่
มีพิษไหมครับ
จริงๆมันมันมีพิษอ่อนมาก
พิษอ่อนอ่ะ
พิษอ่อน
แต่ว่าพิษอ่อนแต่ที่นี้ก็คือว่ามันไม่อันตราย
อ่า
อืม
หมายความว่ามันจะมีผลกับตุ๊กแกจิ้งจกแต่
อ่า
อืม
ว่ากับคนแล้วมัน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จะเล่าให้ฟังที่บ้านครับมุมห้องน้ำก็จะมีโถปัสสาวะชาย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เนาะก็เข้าไปก็ปัสสาวะปกตินะครับ
ครับ
มองขึ้นไปไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่านี้ประมาณสองเท่าสามเท่า
ตัวเมียตัวเมีย
ครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณเห็น คุณไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องให้ให้ไปเดือดร้อนพวกพี่ๆกู้ภัยเขา
อืม
เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าตัวนี้ออกไปแต่ตัวใหม่มันจะเข้ามา
ไอ้เหี้ย
คือมันเป็นงูที่เขาเรียกว่าสามัญประจำบ้านเนื่องจากว่ามันมีอยู่กระจายทั่วไปแล้ว
ใช่
ได้เหรอคะคุณนิก เห็นงูแล้วก็แบบ
ได้ครับ
ได้ครับ
ว่า เอางู
อยู่คอนอยู่อยู่คอนโดมันคอนโดมันก็ขึ้นได้นะ
เอางี้เอางี้ผมให้คุณแพทเลือกระหว่าง
อ่า
งูกับตุ๊กแก
โอ้ไม่เลือกเลยไม่เลือกเลยค่ะ
จะเลือกใคร ไม่
งูงู
แพทจะเรียกให้เขามาจับไปให้
จริงๆ
งูพวกเนี้ย
หมดเลย
ตึกสูงมันก็ขึ้นได้
จริงอ่ะครับ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าจริงๆแล้วพฤติกรรมของมันเนี่ยคือสามารถล่อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้
บินได้ด้วย
ใช่เพราะว่างูตัวเนี้ยเขาลงเขาจะเหมือนกับกระโจนมาแล้วเขาจะแผ่ท้องแล้วก็เลื้อยในอากาศ จริงๆชื่อฝรั่งก็
ไอ้
flying snake
ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
Flying snake
ใช่
flying snake นะฮะ
ใช่
fly ที่แปลว่าบินนะครับ
บินใช่
ครับ
โอ้โห
ครับ คือมันช่วยกินตุ๊กแกผมอยากบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม่มีเขาอยู่เนี่ย
อ่า
ตุ๊กแกเต็มบ้านเลยนะคุณแพทโอเคไหม
ไม่โอเคค่ะ
โอเค
นะครับคืองูพวกนี้อันดับแรกผมจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเขากลัวคนยิ่งกว่าอะไร
ใช่
อืม
กลัวมากเพราะว่าคนคือสิ่งมีชีวิตที่มันใหญ่เกินกว่าจะกิน
อืม
อืม
ที่เราไม่ค่อยเห็นจริงๆเนี่ยมันอาจจะอยู่บ้านคุณแพทอยู่ทุกวันแหละแอบมองคุณแพทอยู่
อ๋อเหรอ
อืม
แพทก็ว่าโอ๊ยแพทตอนเด็กๆแพทเจอบ่อยมากเจอจนทุกวันเนี้ยหลอนเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ร้อนมาก
เลยแบบว่ารู้สึกตัวว่าโอเคงูไม่ใช่สัตว์ที่เราชอบแน่นอน
ใช่
ครับ
อืมเอ่อถ้าจะหยิบขึ้นมานิดนึงได้ไหมฮะเพื่อเพื่อให้กล้องนี้ดูชัดๆโดยที่ไม่ถ่ายผ่านเอ่อ
ได้ครับ
จะไวมันจะไวหน่อยนะ
ฝ้าเออ มันจะ
เขากัด
จริงๆ
ไวเหรอฮะ
เขาเขากัดไหมคะ
ไวแล้วก็อาจจะ
เอออย่ามา
ไม่ไม่กัดไม่กัด
กัดครับ
ไม่กัดแต่เขา
อาจจะกัดบ้าง
เพราะว่าคุณแพทย์ไม่ได้จับมันก็เลยไม่กัด
ไว ขอบคุณมากค่ะ
ผมก็จะพยายามที่จะตอนนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรไปทำ
ดูลายชัดๆนะฮะถ้าท่านเห็นนะครับไม่ใช่งูเขียวหางไหมนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูงู
ไม่ควรไปทำแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือ
เขียวหางไหม
งูเขียวพระอินทร์
ลายพระอินทร์เขียวพระอินทร์นะครับ
พระอินทร์เขียวพระอินทร์
ครับ
คือจริงๆมันมันไวเหมือนพระอินทร์คือไวปุ๊บเรามองไม่เห็นละ
ไวมาก
มันไวมาก
อ๋อเหรอ
เนี่ย
เด็กๆดูแล้วไม่ใช่ว่า อ๋อ พี่นิกจับได้
อ่าคนนี้
เดี๋ยว
จับไม่ได้
ไม่ได้
เจอปุ๊บจับเลยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับไม่ห้ามเลย
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยงูเขียวหางไหม
นะครับ ครับ
ตัวไหนไหมตัวไหนไม่ไหมอ่ะลองดู
ครับอ่าโอเคครับจริงๆแล้วที่มาของชื่องูเขียวหางไหม้ก็มาจากลักษณะบนตัวมันนั่นเอง
อืม อืม
เนื่องจากว่า ตรงตัวเนี่ยจะมีสีเขียว นะครับ แต่ว่าตรงช่วงหางเนี่ยจะเป็นสีแดง
สีแดงอ่าแดงเข้ม
สีแดงสีส้ม สีน้ำตาลประมาณนี้
หมายถึงตรงหางเหรอคะ
ตอน
ใช่ครับ
เป็นสีแดงเพลิงอะครับ
อืม
เขาเลยเรียกว่าหางมันไหม้
เหมือนเราอ่า
มันมีพิษนะครับ
มีพิษครับ
หางไหมมีพิษพิษระดับไหนครับ
จริงๆ งูเขียวหางไหม้ต้องขออนุญาตปิดนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกมา
อ๋อเพราะเดี๋ยวมันจะออกมาใช่
งูเขียวหางไหม้นะครับ จะเป็นงูกลุ่มที่พิษมีผลทำลายระบบเลือดเป็นหลัก ถ้าถูกกัดเนี่ยจะมีอาการบวมอย่างรุนแรง แล้วก็ปวด
อืม อย่าง
ปวดอย่างรุนแรงมากทรมาน
แต่ไม่ตาย
แต่ไม่ถึงกับชีวิต
อืม
นอกจากว่าในบางรายที่
แผล
มีอาการแพ้
อ
เหมือืนบางคนแพ้ผึ้งแพ้แตะต่อแพ้แตนอะไรเงี้ยฮะ
ม
ก็อาจจะมีการแพ้ก็อาจจะถึงชีวิตได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาปกติทั่วไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
จะเป็นสองชนิดนะฮะไอตัวนี้จะเป็นท้องเหลือง
ท้องเหลืองนะฮะ
ครับ
ครับ
คือโทนสีพื้นของเขาก็จะเป็นอมเขียวอมเหลือง
อมเขียวอมเหลือง อ่า
อืม
นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเขียวหางไหม้ตาโต
หางไหม้ตาโต
ครับ หางไหม้ตาโต
ทำไมเขาใส่บิ๊กอายเหรอคะ
ใช่ครับผม
ใช่ สังเกตที่ตาตากับหน้าเขาจะทรงไม่เหมือนกันตาก็จะเหมือนปนๆหน่อย
อืม
ครับ คือสัดส่วนตาจะค่อนข้างใหญ่ใหญ่
อ่าใหญ่
เป็นงูเขียวตาโ
ใหญ่กว่าในระดับหนึ่ง
อ่าดูสังเกต
ต
อืม
ที่ตาตาจะหวานเหมือนใส่คอนแทค
งู ในสามชนิดนี้พบได้ในกรุงเทพมหานคร
ใช่
ค่ะ
นะครับ พบได้ได้ได้บ่อยเลย
อืม
นะฮะเป็นงูแบบประจำพื้นที่นะครับผมตรงนี้
สามัญประจำบ้าน
ครับ
ชายตัวนี้ภาษาประจำบ้านนะฮะ
หาตัวนั้นนะฮะแต่ตัวนี้เขียวหางไหมให้ระวังนะฮะมีพิษนะครับ
ครับ ครับครับระวัง
เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมีพิษตัวไหนไม่มีพิษ
เขียว อ๋อ ผมต้องขออภัยนะครับที่ผมลืมอธิบาย
เออใช่
ค่ะ
อืม
จุดที่สำคัญก็คือว่าเราลองสังเกตอันดับแรกนะคะให้ดูจากภาพรวมก็คือสัดส่วนของตัวเขาจะสั้นค่อนข้างสั้นสั้นป้อมกว่างูเขียวพระอินทร์นะครับต่อมาที่เป็นเด่นชัดเลยคือลักษณะทรงหัวถ้าเกิดมองดีๆจะเห็นว่าทรงหัวเขาจะเป็นค่อนข้างเหมือนสามเหลี่ยมครับเห็นไหมฮะก็คือว่าจะเป็นค่อนข้างตุ้มใหญ่ใช่ครับ
หางไหมนะฮะ หางไหมจะเป็นหัวสามเหลี่ยมมากกว่า
สามเหลี่ยม นะครับ
นะครับ
ก็จะเป็นเป็นเขาเรียกว่าลักษณะโครงสร้างของงูในกลุ่มพวก viper ทั้งหลายก็คือ viper นี่จะเขาเรียกว่าเป็นงูพวกงูพิษเขี้ยวยาว
นะฮะนี่แหละครับคอมันจะเล็กกว่า
อันนี้คือมีพิษนะคะแบบนี้คือมีพิษ
มีพิษครับมีพิษครับ
มีพิษครับ
มีพิษ
สีสวยแต่อันตราย
เขียวหางไหมฮะ
ครับเขียวหางไหม้
สำหรับแฟนๆ รายการตีสิบเดย์และรายการดันดาราโกนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเด็ดๆ คลิปไฮไลท์โดนๆนะครับผมก็สามารถติดตามกันได้ที่ YouTube Channel ยี่สิบ ยี่สิบ Entertainment นะครับผม ที่นี่ที่เดียวกดตรงนี้เลยครับผม กดมาเลย กด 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 กดฮิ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  Subscribe เลยครับผมปัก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 